Easypay Steam Present
やらないかやらないかやらかいかいの思いは止められない。もっともっとポジティブパワーキラリンちょっと危険な感じ。やらないかやらないかやらかいかいもうドキドキ止められない。もっとドラマチック恋ハレルヤ二人だけでやらないか。
โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการYaranaikaCH Channel นะจ๊ะครับผมก็ โอเคเราก็จะมาต่อกับ GTA SanAndreas กันนะ น่าจะอ่านอย่างนั้นนะ ผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ ไม่ได้อ่านมานะคำนี้ โอเคครับ เราก็จะมาเอากล้องถ่ายรูปไปก่อนแหม นี่ครับลูกซองเลยเหลืออยู่7นัดนะครับผม แล้วก็มีกล้องถ่ายรูปนอกนั้นไม่มีละ ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำภารกิจต่อไปกันเลยนะครับผม แต่ว่านี่ครับ เดี๋ยวเอาไปเอา ของมาหนึ่ง เอากระโดดผิด เดี๋ยวมันมีปืนอยู่หลังคาตรงนู้นฮะ หลายคนอาจจะรู้หลายคนไม่รู้ครับครับ ให้ปีนขึ้นตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ครับ แล้วก็ไปครับ นี่ครับ มันปืน50นัดนะครับผม แล้วก็ ถ้าเกิดจะเอาเป็นอาวุธป้องกันตัวครับ เป็นแบบเหมือนสนับมือนะฮะ จะอยู่ใต้สะพานตรงนี้ครับ เนี่ยจะหมุนเล็กๆตรงนี้เลยครับ โอ้ยรู้สึกเราจะเหนื่อย <laughs> โอเค ไปต่อครับเนี่ยตรงนี้มีสนับมืออยู่นะครับ แล้วก็จะมาดีมาดี นี่คือแก๊งเราเองครับ เราก็จะขโมยปืนเนี่ย นี่ขอปืนหน่อยเฮ้ย เฮ้ยโย่ what's up ปืนปืนปืน เฮ้ย แค่ปืนแค่เนี้ยทำไมนายให้ยากอะอะไรวะ โอเคไปครับ ถือสนับมือไว้ก่อนเลยครับ ฮึบ ไป เอาเข้าดิ โอเค แท็กเกอร์โอ้โห เล่นบาสก็ยังเมามัน ละครบ้าอีกแล้ว มันคุยกันแบบเงียบๆเหลือเกินนะ เราก็จะฟังมันนี่ครับ นี่ครับ เรามีสเปรย์ฮะ ทีนี้นะฮะ มันจะให้เราไปพ่นสเปรย์ตรงที่ ไอ้ม่วงมันพ่นเอาไว้ครับ หรือว่าที่เรียกว่าพ่นพับอันนั้นนะฮะ แต่ว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวเราต้องไปที่ไหนก่อนมั้ง อุ้ย เลยไอ้นี่ นี่ครับนี่ครับเนี่ยพ่นสเปรย์ครับ นี่ครับเดี๋ยวมันจะสอนพ่นฮะ ฟูจุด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 เนี่ยครับพ่นทับไปครับผม โอเคครับนะครับเราก็จะต้องเราจะได้รับหน้าที่นะฮะให้ไปพ่นตามจุดครับ ซึ่งเราก็อาจจะต้องระวังตำรวจไปด้วยนะครับผม เอาให้แน่นอนครับ นี่ครับแล้วก็จะมีตรงหลังตรงนี้อีก นี่ครับ โอเค เรียบร้อยแล้วก็กลับไปที่รถ ซึ่งรถมันรอเราอยู่ตรงนั้นเนี่ย ใครครับเอ้ยรถนู้นดินี่รถใครวะเนี่ย โอเคครับอ่ะถูกแล้ว นึกว่าหายไปไหนคนหนึ่งตำรวจ อี เอารถขวางทางแล้วเกิน อีตำรวจ คุณ ขวด เรียกขวดพอ ขวดตำลุนก็ได้ เอื้อ วิ่งผิดทางครับ เดี๋ยวดูแมปแป๊บหนึ่ง ออกนี้เลี้ยวขวาไปครับ ต้องออกทางรถไฟนะรู้สึก เอ้ยไม่ใช่ดิข้ามสะพาน รถทางรถไฟจะอยู่ทางโน้น โอเคถึงละ อันนี้ ให้ทำอะไรนะผมจำไม่ได้ อ๋อพ่นต่อพ่นมันจะมีอยู่ไม่กี่ที่มั้งนะที่เดี๋ยวมันจะหาให้เราไปพ่นให้ ถ้าเกิดพ่นสำเร็จมันจะขึ้นเนี่ยครับสิอุ้ย รู้สึกเอ้ยเอาแล้ว เจอโจทย์แล้วมันบังเราอยู่ ต้องรอให้มันไปครับผม รอมันไป แต่มันก็ไปครับ ถ้าเกิดเราจะไม่มีเรื่องกันนะฮะ ถ้าเกิดไม่ไปคงจะต้องมีแล้ว เฮ้ยว่าซ่ามันกาย เอ้ยหยุด หยุดเลยนะ ไม่หยุดใช่ไหม ตำรวจมาครับ ตำรวจมาเราไม่กลัว เราทำงานให้เสร็จก็พอแล้วครับ ฮึบน่า ตำรวจมันเก่งจริงปะล่ะ โอเคครับอะไรครับเนี่ยทีนี้มันจะสอนเรากระโดดครับ ปึ๊บ ซึ่งเราก็กระโดดมันเป็นนะ ขึ้น รถอยู่ตรงโน้น รถอยู่ไหนเนี่ย รถรู้สึกดีๆตรง เฮ้ย ตำรวจ ไล่ใครอยู่เนี่ย นี่ครับรถจะอยู่ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่รถพูดผิด เนี่ยอันนี้มันจะสอนเรากระโดดครับ นึกว่าให้มารถแล้วที่ไหนเดี๋ยวต้องฉีดกันนะครับ ยังไม่ครบเมื่อกี้ลืมดูแมปนะ โอเคโอ้โห อันนี้คือมันสอนเราให้พ่นพวกนี้นะครับแต่ความจริงมันมีทั้งหมด100เราเพิ่งพ่นไปได้6ก็อีกเท่าไหร่94อ่ะ น่าจะนะฮะรู้สึกอีก94ก็ต้องหาไปครับตะเวนตามแมปเดี๋ยวก็เจอครับ แต่ตอนนี้เจอพวกนั้นแล้ว ชน ชนนี่ ไม่รู้สึกด้วย เฮ้ยมึงคนเหล็กปะเนี่ย อ้าว อุ้ย โอเค เอ้ย อ้าวทำไมรถไม่ออก เพื่อนไม่ช่วยกูเลย จะตายแล้ว เพื่อนเลยจะตายแล้ว เรียบร้อย ไป รอด เรียบร้อย เกือบเรียบร้อยครับ ไปต่อ ต้องวิ่งตามเลยนะเอา เดี๋ยวมีเรื่องสิ เดี๋ยวมีเรื่องสิครับแง่ขับรถไม่ดูเลยยังอีกนี่อีกคน ใครไม่ดูแน่ เดี๋ยวจะลงมาเคลียร์ อ้าวตำรวจเห็น ตำรวจมันก็ไม่ต้อง กูทำภารกิจอยู่ เฮ้ย เรียบร้อยแล้วโอ้โหจอดอย่างเทพ มันพูดครับมันงงๆโอ้ยปืน ดูสายตามันมองปืน ยิงแม่งเลยโอ้ไม่เอาอย่าถือ โอเคครับตอนนี้ก็เลือดเราเหมือนใกล้จะหมดนะฮะ ไม่เหมือนนะมันจะหมดแล้วเราต้องทำการ save แล้วตอนนี้4 ทุ่มแล้วผม นี่ครับ save ไป โอเคครับเรียบร้อยเลือดเราเต็มแล้ว รู้สึกว่าจะมีสเปรย์ขึ้นมาแล้วเนี่ยครับสเปรย์ขึ้นมาแล้ว ส่วนกล้อง อยู่ไหนวะกล้องอ๋อไม่ใช่ครับอันนี้พอเราใช้สเปรย์เราใช้กล้องไม่ได้ครับ นะครับ โอเคครับกดแท็บเพื่อรับโทรศัพท์หรือว่าเพื่อดูได้ ฮัลโหล แล้วกด อะไรวะที่ข้าม แล้วก็คุยไปครับ Enter เพื่อข้ามเขาลืมไปครับ แต่นี่ครับ quest มันจะมีมาให้เราแต่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอาปืนเพิ่มนะ เนื่องจากเดี๋ยวกระสุนมันจะหมดซะก่อนครับ มันสนับมือเราไม่ต้องแล้วนี่ครับ เปิดปั๊มปืนได้โอ้ย ตกใจหมด นี่ปั๊มปืนได้นะฮะ โอเคครับนี่ครับเราจะมีเรื่องกันแล้วครับอะไรมีเรื่องวะ ไปครับขึ้นรถมาเลยลูกเพ่ ใครกูสิลูกพี่ สวยยอดไปเลยลูกเพ่ อุ้ยแห่โค้ง ชนตูด สวยคุณเหลือเกิน อ๋อครับ เนี่ยเดี๋ยวจะมีเรื่องกันในผับนี้นะฮะ ไม่ใช่ผับครับเป็น เหมือนบ้านจัดสรรนะเนี่ย เราต้องไปที่สีแดงๆนู่นนะ ต้องวิ่งไปป่าวะ วิ่งไปเฮ้ยไม่ใช่ดิขึ้นรถดีกว่า เชื่อกูขึ้นรถมานี่ เอ็น มานี่น้อง อย่าดีกว่าน้อง ครับ เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ไอ้หัวรวย หยุด มีเรื่องอะไรใช่ไหม อ้าวอะอะอ้าวอ้าวอ้าวสวยสิครับ ไอ้สลัด นึกว่าให้ค่ายตัว เดี๋ยวครับเมื่อกี้อุ้ย มึงทำผิดกฎ เดี๋ยวเราเอาดาวเอาไม่ต้องแล้วเหรอ เนี่ย เดี๋ยวพี่หารถให้น้อง พี่หารถแว้นๆให้เลย มีแว้นด้วยอันเนี้ย เฮ้ย ลงมันนี่ มาเลยเอง <laughs> จะมีเรื่อง เอาละครับ นี่แหละครับ จุดนี้นะฮะ เราต้องเข้าไปข้างในครับ มีเรื่องนะครับ อ๋อ อย่าสตันดีวะ ไปครับ เข้าไปเลยครับ ให้เตรียมปืนไว้ให้พร้อมครับ แล้วเข้าไปครับ จะเห็นว่าจะมีคนนั่งโมกกันอยู่ตรงนู้นครับ โมกอะไร โอ้ ส่งโค้กให้หน่อย อะไร อะไรน้อง ฮะ อย่าดีกว่าไอ้น้อง อย่าดีกว่าไอ้น้อง ไอ้น้อง ไอ้น้อง มึงก็ด้วยมา ซ่อม ซ่อมมาผมซ่อมถึงน้อยอ่อน เฮ้ย กูอยากซ่อมมัน เฮ้ยดับเฮ้ย ได้ยินด้วยเหรอ ทิ้งครับ ไปต่อ ภารกิจเราหมดแล้ว มันก็ดูง่ายเลยนะครับ ตำรวจอะไรเนี่ย โอ้ เดี๋ยวตำรวจตับได้ชิบเป่งแล้ว มีฉันฟิลไหมเนี่ย ไม่ฟิลครับ ไม่ฟิลครับ เดี๋ยวเราไปเอาดาวนู้นกันครับ ดาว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  อ๋อ ตำรวจมันเป็นอะไรวะเนี่ย ตำรวจมึงเฮ้ยเหิมอะไรเนี่ย เฮ้ย เจอใครก็ไม่รู้ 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 เยี่ยม ไปครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาดาว จะได้หายครับ เงียบ ลัดครับ ลัดครับ ทางลัดครับ ไปครับ ผมข้ามไปแล้วครับ ข้ามไปแล้ว ดึง เรียบร้อย อะไร อะไร อ่ะ อ่ะ เก็บดาวแล้วอะไรเนี่ย อ่ะ มา รีบขึ้นมา อ้าว สวย สวย สวยไปเลยไป ไปครับ ครับรู้สึกว่า ถ้าจำไม่ผิดผมเก็บรถคันหนึ่งไว้แต่ว่าหายไปแล้ว อะไรอ้าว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  ทำอะไร โอ้ อะไร เหนื่อยใจพวกนี้ครับ เอาไงครับ เป้าหมายคือเราจะต้องไปยืนตรงนั้นอ๋อ ยืนครับ ยืนแล้วไงครับ ยืนแล้วมึงไม่มายืนด้วยล่ะครับ คือเพื่อเราต้องมายืนครับไอ้เพื่อนตรงเนี้ย ต้องมาพร้อมรถเปล่าวะ มา เรียบร้อยครับเสร็จแล้ว กว่าจะเสร็จได้ครับ เป็นอะไรที่วุ่นมากครับโอ้โห โอ้โหแล้วนี่อะไรเนี่ย เกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย เก็บรถแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยครับเก็บรถละ เยี่ยม เซฟกันนะครับโอเคครับอย่างน้อย สำหรับภารกิจนี้ก็มันดีนะ ได้บูได้อะไรด้วย ไหนวะ โอเคเอาไปเฮ่นะครับผม เก็บ จะเก็บมาทำไมวะเนี่ย เอาอีกสักภารกิจหนึ่งก็แล้วกันครับเพื่อมันจะได้มันๆหน่อยก็แล้วกันนะ ก็ อยู่ไหนวะ ครับ อ๋อไม่ได้ใช้รถนั่นอีกแล้ว แต่ที่รู้ว่าตำรวจเต็มเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมลืม <laughs> หยิบลืมไปเอาปืนเพิ่มครับผมเพราะว่าเผื่อเราจะต้องใช้เยอะกว่านี้ โอ้ ก็ช่วงนี้สำหรับที่คน ที่เข้าไปใน Channel GZT เกมซ่าทันสมัยไม่เจอครับเพราะว่านี่นะครับ Channel ผมโดนแฮ็กนะฮะ แล้วก็แบบโดนลบคลิปครับ ตอนนี้อีเมลเข้าไม่ได้แล้วนะฮะ เพราะผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Channel บ้างตอนนี้ ครับผมนะฮะ ไปครับ ต่อไปเลยครับ เดี๋ยวเราต้องไปทางนี้ใช่ไหม ตอนนี้ก็เตือนสำหรับนัก cast เกมหลายๆคนนะฮะ ก็จะเริ่มตอนนี้ก็เริ่มมีพวกเกรียนแฮกอะไรพวกนี้มาบ้างแล้วนะครับ ก็โปรดระวังไว้ ได้นะครับ ผมก็โดนแล้วล่ะ รู้สึกเลยว่าเสียดายมากที่โดนอย่างนี้ น้องตามไม่คันแดงไหมครับ ไปครับ อ๋อ เพื่อนเราจะยิงไงคันแดง ไม่ต้องไปไหนอย่างนั้นอะ ทางนู้นเหรอ อ๋อ ไม่บอกว่ะ อะไรล่ะ เฮ้ย เอาแล้ว มันมาก แล้วจุดนี้ อี ตามไป ตามไป ต้องเลี้ยวขวาหรือนั่นไง ลบอี เอาไป ไปซะ ตายต้องตายต้องตายแน่ๆมัน เราต้องตายแน่ๆ <coughs> นั่นไงว่าแล้ว โอ้ มันระเบิดแล้วไปหามัน เรียบร้อยไปคนหนึ่ง อีกคนหนึ่ง เรียบร้อย เก็บปืนครับเอ้ย เรียบร้อยครับ เก็บปืนนะครับ เอากระสุนเพิ่มครับ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับรถตรงนี้แป๊บนึงครับ What เอียอะไรอะรถดับเพลิงอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะอะไรนะ ไปครับ ทีนี้เราจะกลับกันแล้วนะ โอเค อุ้ย เยี่ยม เรียบร้อยครับ โอเคครับสำหรับ ชั่นนี้มันจะสั้นไปไหมฮะเนี่ย มันให้เรา ต้องเดี๋ยวเราต้องขับรถไปที่บ้านของ Big Smoke ครับ เอายังเซฟไม่ได้เลยไหม ต้องเสร็จอีกภารกิจหนึ่งฮะ ก็คือภารกิจต่อไปนี่ อ้าวทำไมอ๋อ คนอื่นเขากลับไปเรียบร้อยครับ เราต้องไปส่งไอ้นี่ครับ เราส่งไอ้นี่เสร็จฮะ เดี๋ยวมันจะมี mission หนึ่งนะฮะ ที่จะให้เราได้ซ้อม ยิงปืนฮะ ครับผม ว่าแล้ว เยี่ยม นะครับเราจะเข้ารถแบบเท่ๆนะ เรียบร้อย เข้าแบบเท่ๆครับแต่รถไม่เท่เลยครับ โอเคครับสำเร็จภารกิจไปอีกอันนึงแล้วนะครับผมก็ ตอนนี้มีตังค์อยู่773บาทแหม่มันหาได้ยาก เฮ้ยพวกนายจำฉันได้แน่ๆใช่ไหม มีเรื่องเหรอ เฮ้ยตายซะ อะไรเนี่ย <laughs> อย่าดีกว่าไอ้น้อง ไอ้ถามพวกนี้ โอเคครับเราจะกลับไปเซฟกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเสร็จภารกิจกันแล้ว กินหัวเจ๊ เฮ้ย โทรศัพท์มา โทรศัพท์มา อะไร นี่ฮะนี่ครับจุดที่นี่คือมันสอนให้เราดูนะฮะอันนี้คือ เป็น GPS นะฮะ มันก็สอนให้เราดู GPS อยู่ว่าแถวนั้นมีบลาบลาบลาอะไรบ้าง โอเคครับโอ้โหความอ้วนเราเยอะมากเลย stamina น้อยมาก ต้องไปฟิตเนสนะฮะ โอเคครับถ้างั้นก็ เดี๋ยวผมจะขอจากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ ขอจาก GTA San ไว้เท่านี้ครับบ๊ายบาย เอ๊ะ ยังไม่จากดีกว่า เอ๊ะจากแล้วโอเคครับอะไรกันเนี่ย